ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไปในช็อกโกแลตทัวร์นะครับผมของเฮอร์ชี่อุ้ยตรงนี้มีความรู้สึกร้อน น้ำช็อกโกแลตล่องลอยอยู่นะครับ อันนี้คือช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
JACK TITUS. Jack Titus. Jack Titus. Jack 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 Titus. Jack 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 Titus.
สวัสดีครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงงานช็อกโกแลตเฮอร์ชี่รัฐ เพนซิลเวเนียครับเราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาบุกโรงงานช็อกโกแลตเฮอร์ชี่นะครับมาดูว่าเฮอร์ชี่เขาผลิตยังไงเขาใช้อะไรแล้วเฮอร์ชี่เนี่ยส่งออกไปกี่ประเทศทั่วโลกวันนี้เราพามาบุกถึงโรงงานเฮอร์ชี่ในอเมริกากันเลยครับผมซึ่งมีชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตใช่ไหมครับอันนี้ขอเป็นแจ็คกี้กับโรงงานช็อกโกแลตละกันนะครับซึ่งโรงงานเฮอร์ชี่เนี่ยเขาจะทำเป็นเมืองเลยครับชื่อว่าเมืองเฮอร์ชี่เลยตั้งอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับผมในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเจ้าของเนี่ยชื่อคุณมิลตันเฮอร์ชี่นะครับผมเขายึดมั่นในความสุขมาตลอดการดำเนินธุรกิจของเขาเลยเขาเชื่อว่าธุรกิจขนมของเขาเนี่ยสามารถสร้างความสุขให้คนได้เขาก็เลยมุ่งมั่นนะครับผมที่จะสร้างเป็นเมืองใหญ่ๆนี้ขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็คือเมืองจริงๆข้างหลังผมตรงนู้นก็เป็นเมืองนะครับเป็นเมืองเหมือนเป็นตลาดนะครับตรงนี้นะครับเป็นของ souvenir ของฝากแล้วก็จะทำเป็นเหมือนเครื่องเล่น 3D 4D เกี่ยวกับโรงงานผลิตช็อกโกแลตนะครับผมด้านหลังตรงนู้นคืออัฒจันทร์ stadium สนามแข่งกีฬาแล้วก็ที่ขับรถมาเราจะเห็นเป็นโรงงานช็อกโกแลตเฮอร์ชี่อันใหญ่ๆแล้วมีกลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นโกโก้เนี่ยหอมมากเลยแถมยังมีรถไฟเหาะแต่ผมหาเสารถไฟเหาะไม่เจอจะเห็นอยู่ไกลๆแบบลิบๆตรงนู้นนะครับจะเห็นเป็นรถไฟเหาะด้วยซึ่งเรียกได้ว่าที่นี่มีทุกอย่างครบสำหรับพนักงานที่ทำงานกับบริษัทเฮอร์ชี่เลยครับแล้วก็เขาอยากให้ครอบครัวของพนักงานนะครับผมที่ทำงานกับเฮอร์ชี่เนี่ยได้อาศัยอยู่ในเมืองนี้อย่างมีความสุขนะครับผมเพราะว่าคุณมิลตันเฮอร์ชี่เนี่ยเขารักพนักงานของเขามากและเขาก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆเดี๋ยวยังไงวันนี้การผลิตช็อกโกแลตในโรงงานเฮอร์ชี่ขั้นตอนต่างๆหรือว่าในโรงงานช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เนี่ยมีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไปในช็อกโกแลตทัวร์ครับผมของเฮอร์ชี่เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ นี่อันนี้นะครับคือเจ้าของนะครับคุณมิลตันเฮอร์ชี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าช็อกโกแลตทัวร์ของเฮอร์ชี่เนี่ยจะมีอะไรแล้วขอบอกว่าตรงนี้นะครับที่เป็นช็อกโกแลตทัวร์เนี่ยฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับผม นี่นะครับอันนี้ที่กำแพงจะมีประวัตินะครับว่าเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยคนต่อแถวเยอะมากและอันนี้น่าจะเป็นอันที่เราจะเข้าไปดูนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรถไฟเพื่อให้เข้าไปดูว่าการผลิตช็อกโกแลตที่นี่เขาทำยังไงนะครับนี่เดือนมิถุนายนวันที่ 30 ปี 1973 Hershey ช็อกโกแลตนะครับเปิดเป็นครั้งแรกมีการให้ชิมช็อกโกแลตด้วยตรงนี้มันจะไล่มาเลยนี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ Hershey ผลิตอะไรบ้างนะครับเป็น product นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Hershey นี่ไม่ว่าจะเป็นไซรัปช็อกโกแลตนะครับผมนี่ปี 1875 นะครับคุณมิลตันเฮอร์ชีได้เกิดนะครับนี่แล้วก็ไล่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 มาเลยประวัติของคุณมิลตันเฮอร์ชีเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากแต่เก่งยังไงเดี๋ยวผมจะบอกตอนนี้ตื่นเต้นมากอยากเห็นการผลิตโกโก้นี่อะไรนี่ก็คือผลโกโก้นะครับอันนี้คือน้องน้ำอ้อยและคือน้องน้ำนมทุกอย่างจะเป็นน้องนะครับเพิ่มความน่ารักนี่นะครับต้นโกโก้นะครับผมโตมาในป่าที่เป็นของจริง 13% เนี่ยเป็นของอเมริกัน 69% เป็นของแอฟริกาและอีก 18% เป็นของ Southeast Asia นะครับและนี่ก็คือหน้าตาของเมล็ดโกโก้นะครับผมต้นนี้นะครับมันจะตกลงมาไม่ไกลเขาเรียกว่าอะไรลูกไม้ตกไม่ไกลต้น แปลเป็นไทยได้อย่างสละสลวยนี่อันนี้นะครับคือการเก็บเกี่ยวนะครับผมอันนี้คือผลเมล็ดโกโก้ระหว่างที่เราเดินไปดูเนี่ยโรงงานผลิตเนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าประวัติอะไรเป็นยังไงนี่อันนี้คือบรรจุใส่ถุงและ bagging นะครับคุณรู้หรือเปล่าว่าใช้ทั้งหมด 270 เมล็ดเพื่อทำโกโก้ 1 พาวนะครับนี่แล้วก็แอลมอนด์นะครับที่เฮอร์ชีใช้เนี่ยจะใช้มาเป็นแอลมอนด์จากแคลิฟอร์เนียนะครับนี่และตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเราใช้น้ำตาลเนี่ย add เข้าไปในจำนวนนะครับผมที่ให้ความหวานกับผลิตภัณฑ์เขานะครับแล้วก็วานิลานะครับของที่นี่เขาใช้เป็นวานิลาธรรมชาตินะครับเพื่อให้มีความหอมหวานมากขึ้นในตัวช็อกโกแลตนะครับเขาบอกว่าตอนที่เรามาเนี่ยเพิ่งเปิดตอน9โมงเช้านะครับตอนนี้9โมง16ผ่านไป16นาทีคนเยอะมากทุกวันนะครับเขาจะใช้รถขนนมมาแต่ต้องเป็นนมที่สดใหม่นะครับผมที่ไม่ถึง72ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำในการขนส่งนมจากชาวบ้านตรงนี้นะครับเพื่อเข้ามาในโรงงานแห่งนี้นะครับคือจริงๆยังไม่ต้องเข้าไปถึงข้างในเนี่ยถ้าอ่านตามป้ายคือมีข้อมูลบอกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโรงงานเยอะมากเลยอย่างเช่นตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยผลิตช็อกโกแลตนะครับมามากกว่าเป็น100 ปีแล้วนะครับถือว่ายาวนานมากๆเลยนี่นะครับเขาทำงานกับ dairy นะครับหรือว่าพวกนมนะครับต่างๆที่เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ๆโรงงานเลยนะครับอยู่ในแพนซิลเวเนียนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าโรงงานช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นยังไงจะเหมือนชาลีวิลลี่วองกาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปติดตามด้วยกันเลยครับ ในนี้นะครับจะเป็นเครื่องเล่นนะครับ feel แบบคล้ายๆดิสนีย์แลนด์นะครับก็จะเริ่มต้นเลยจุดแรกก็คือ เริ่มต้นจากการที่ใช้นมวัวนะครับจากในโรงงานที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับแล้วที่นี่จะใช้เป็นนมวัวเกรด 100% นะครับผมเป็นนมวัวที่ดีที่สุดนะครับนี่เข้ามาโซนในโรงงานช็อกโกแลต factory ของ Hershey แล้วนะครับนี่ข้างหลังเรานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น CCTV นะครับหรือว่าเป็นสายพานนะครับที่บอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการผลิตของโรงงาน Hershey นะครับ อันแรกก็คือเซ็นส่งเมล็ด โกโก้นะครับผมจากสายพาน 3 นะครับ ส่งมาเรื่อยๆ ผ่านเครื่องของการบดนะครับผมนี่แล้วเขาใช้เครื่องบดโกโก้ที่ใหญ่มากนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 LB หรือว่า 25,000 ปอนด์นะครับ ไปจนถึง 100,000 ปอนด์ต่อ 1 เครื่องเลย ที่เห็นข้างล่างตรงนู้นคือสายพานนะครับผมนู่นตรงนู้นคือสายพานผลิตโกโก้นะครับ หลังจากที่เราบดเมล็ดโกโก้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการอบเมล็ดโกโก้อุ้ยตรงนี้มีความรู้สึกร้อน เหมือนเราอยู่ในเตาอบนะครับพออบเสร็จแล้วเราก็จะมา baking นะครับ ก็คือการไล่ความร้อนหรือว่าเป็นแบบเตาอบร้อนนั่นเอง แล้วเราก็ทำให้มันละลายนะครับ นี่มันจะกลายเป็นน้ำโกโก้แบบนี้แล้ว มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นความนุ่มความลื่นแล้วก็เป็นช็อกโกแลตเข้มข้นอยู่นะครับ นี่หลังจากนั้นเขาก็จะทำการเพิ่มนมนะครับผมแล้วก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปในส่วน station นี้ที่อยู่ด้านหลังผมนั่นเองครับ นี่เขาบอกว่านมนะครับมาจากฟาร์มที่อยู่ในเมืองนี้ใกล้ๆ สดใหม่ทุกวันแน่นอนไม่ต้องห่วง แล้วก็มาถึงเครื่องผสมนะครับคือเครื่องผสมช็อกโกแลตนะครับกับนมเข้าด้วยกันนี่ก็จะตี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 แบบนี้เลย ทุกอย่างคือใช้เป็นเครื่องหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาถึงในโซนปั่นรวมกันนั่นเองครับ ทุกอย่างจะมารวมกันแล้วตอนนี้นมช็อกโกแลตน้ำตาลนะครับ นี่แล้วก็ด้านหลังผมนะครับตอนนี้คือในส่วนของโซนที่ทำให้มันแห้งแล้วนะครับผมจะทำใช้เครื่องแบบนี้นะครับปั่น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 บดให้เป็นผงแห้งๆนะครับพอแห้งๆเสร็จก็จะรีดทำให้เป็นแผ่นๆนะครับผมนี่ในโซนต่อมาที่เห็นอยู่น้ำช็อกโกแลตล่องลอยอยู่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจแล้วในการผลิตบรรจุภัณฑ์นะครับผมมันจะออกมาเป็นแท่งช็อกโกแลตบาร์แบบนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นแท่งช็อกโกแลตบาร์แบบนี้เลยพอออกมาเป็นแท่งช็อกโกแลตบาร์แล้วก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับแบบนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวช็อกโกแลต Kisses นะครับนี่ของ Hershey ที่เป็นแบบชิ้นพอดีคำเล็กๆนะครับฝั่งนู้นด้านหลังผมก็จะเป็น Hershey ชิ้นใหญ่นะครับและนั่นนะครับก็คือเครื่องเล่นของ Hershey นะครับที่ทำแบบว่าเด็กๆ คุณหนูก็มาดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้ เป็นความรู้ว่าการผลิตช็อกโกแลตในโรงงาน Hershey นี้ทำยังไงนะครับสุดท้ายเขาจะถ่ายเป็นรูปนะครับผมแล้วก็จะขายเป็นรูปถ่ายเหมือนทุกที่เลยครับที่เราไป
Okay, gang, time to go share some goodness.
แล้วผมจะมาเปิดประวัติของเจ้าของเฮอร์ชี่ที่นี่ให้ฟังนะครับผมเจ้าของเฮอร์ชี่เนี่ยเขาชื่อคุณมิลตันเฮอร์ชี่นะครับผมเป็นต้นแบบของนักธุรกิจเลย แต่ว่าเขาไม่มีประโยคทองไม่มีประโยคเด็ดนะครับผมซึ่งคุณมิลตันเฮอร์ชี่เนี่ยเป็นผู้นำอุตสาหกรรมที่ทำให้โลกได้รู้จักกับช็อกโกแลตนะครับผมเพราะว่าเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมเนี่ยที่ทำให้เขาต้องดิ้นรนนะครับเขาจะไม่ค่อยได้รับการศึกษาและเขาต้องทำงานหนัก ซึ่งเป็นที่แน่นอนเลยว่าเขาไม่เคยเรียนเกี่ยวกับธุรกิจมาก่อนเลย เขาลองผิดลองถูกนะครับผมในชีวิตอยู่หลาย ๆ ครั้งเลย ซึ่งเขาเป็นคนที่มีความอดทน มีไหวพริบทำให้เขาเรียนรู้จากการทำงานจากการเป็นลูกน้อง จนทำให้เขามีโรงงานช็อกโกแลต และก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับผมที่เปิดมาเป็นร้อยๆ ปีแล้ว ซึ่งเดิมทีนะครับมิลตันเฮอร์ชี่เนี่ยไม่ได้ผลิตช็อกโกแลตนะครับผมเขาผลิตเป็นคาราเมลขึ้นมาก่อนนะครับตอนที่เขาทำเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาเจ๊งนะครับผมผลิตโรงงานแล้วก็เจ๊งไม่เป็นท่าเลยเขาก็เลยคิดค้นนะครับผมสูตรขนมหวานอันใหม่ขึ้นมา เป็นลูกอมคาราเมลนะครับตา Hershey Crystal A มาพร้อมกับสโลแกน melt in your mouth หรือว่าละลายในปากนั่นเองครับ หลังจากที่เปิดเป็นโรงงานคาราเมลนะครับ 17 ปีให้หลัง เขาก็ได้เปิดเป็นโรงงานช็อกโกแลตนะครับผม และเขาก็สามารถผลิตช็อกโกแลตได้ออกมามากถึง 114 ชนิด ผู้คนให้ความสนใจเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย เขาจึงเกิดความสนุกนะครับผม แล้วก็เริ่มเกิดความสนใจความหลงใหลหรือว่า passion นะครับผม 1 ปีต่อมานะครับ ต่อจาก 17 ปีนะครับ เขาก็ได้เปิดโรงงานช็อกโกแลตเป็นแห่งแรกในแลนคาสเตอร์นะครับ แล้ว fun fact อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับคุณเฮอร์ชี่เนี่ยรู้จักไททานิกใช่ไหมครับ เรือที่จมลงไป คุณมิลตันเฮอร์ชี่เนี่ยเกือบมีชีวิตไม่รอดนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยและภรรยาได้ซื้อตั๋วนะครับไปไททานิกเพื่อจะล่องเรือไปยังนิวยอร์กซิตี้และเช้าวันเดินทางของเขานะครับคุณมิลตันเฮอร์ชี่เนี่ยได้ลืมของสำคัญบางอย่างทำให้เขาต้องกลับไปที่บ้านนะครับและเขาก็พลาดการเดินทางกับเรือไททานิกนั่นเอง ซึ่งถ้าเขาไปกับเรือไททานิกอาจจะไม่ได้มีช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ในวันนี้นะครับในปี 1937 นะครับผมกองทัพสหรัฐได้เข้าพบตัวแทนจากบริษัทเฮอร์ชี่เพื่อขอให้คุณมิลตันเฮอร์ชี่หรือว่าบริษัทเฮอร์ชี่นะครับผลิตช็อกโกแลตที่ทนทานต่อสภาพอากาศ เพื่อส่งไปยังทหารสงครามโลกครั้งที่2นะครับเพราะว่าอยากให้ทหารเนี่ยอเมริกันเนี่ยได้กินอาหารที่มีรสชาติมากกว่ามันฝรั่งต้ม ซึ่งช็อกโกแลตเนี่ยเป็นของหวานใช่ไหมอาจจะทำให้ทหารรู้สึกแบบผ่อนคลายขึ้นมา คุณมิลตันเฮอร์ชี่ก็รับการตกลงนะครับผมทำให้เกิดมาเป็นช็อกโกแลตที่ผลิตมาเพื่อการทหารในสงครามโลกนั่นเองครับแล้วก็fun fact อีกอย่างหนึ่งคิทแคทที่เรากินกันเนี่ยในเอเชียนั้นหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยจะผลิตโดยเนสเล่ใช่ไหมครับแต่ว่าคิทแคทในประเทศอเมริกาผลิตโดยบริษัทเฮอร์ชี่ครับยังไงเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันต่อว่าในนี้มีของอะไรน่าซื้อน่าฝากบ้างนะครับ และนี่นะครับคือคิทแคทที่ผมบอกนะครับ ผลิตขึ้นในโรงงานเฮอร์ชี่นะครับ ไม่ได้แบบเนสเล่เหมือนที่บ้านเรานะครับ อันนี้คือช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ยังไงวันนี้เราขอลาไปด้วยแท่งช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปที่พาเที่ยวโรงงานช็อกโกแลตหรือว่าพาเที่ยวที่ต่างๆในอเมริกาแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วย JACK TITUS นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่องเรามี TikTok แล้วนะครับ สามารถติดตามได้ทาง TikTok IG แล้วก็ Facebook ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมไปก่อนแล้วขอตัวไปกินช็อกโกแลตแล้วบ๊ายบาย